สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาตัดผมทรงเห็ดกันนะคะ ผมดูเปียกใช่ไหมครับ พี่เขาฉีดน้ำใส่ผมหนูครับ และอันต่อไป เขาก็กิบมาโดนผมหนูเต็มเลยเป็นพันๆแล้วก็ปัดตอนนี้ถ่ายจากที่ดีมากเลย ตัดข้างขวาแล้วก็มาตัดข้างซ้ายอีก ตัดตัดตัดจนผมหล่อเลย เวลามาตัดข้างหูผมอยู่นิ่งมากเลยครับผมกลัวหูหายครับ เฮ้อ น้องตัดผมนานจังเล่นตบแปะดีกว่ามันก็เป็นการตกแต่งผมของผมครับ เฮ้ยจักรจีมาเลยผมไม่ไหวแล้วครับ ถ้าเหมือนเห็ดหรือยังครับหรือยังอื่น เก่งไปหมดแล้วครับ เฮ้ยยังยังไม่เสร็จอีกเหรอ พี่บอก ไม่เหลือไม่เสร็จไม่ให้กลับ เขาน่าจะผมทำทรงอื่นเท่ๆแบบนี้ดีกว่าครับ เย้เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย